ฮัลโหล ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ ไปดูชุดช้างศึกสองเลตชดสี่สามเจ็ดตำรวจและก็ฝ่ายปกครองในอำเภอสะเดาไปลายโรงลายร้านต้มน้ำใบท่อมพร้อมขายผสมยาแก้ไอให้ด้วย ที่บ้านเช่าในพื้นที่หมู่สามตำบลปริกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ คือเปิดขายกันเต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้วนอกจากร้านเซเว่นร้านเว่นท็อปเจริญ ก็ร้านขายน้ำท่อมนี่แหละครับ ที่เปิดแล้วขายดีไม่มีเจ๊งสักเจ้า ไปดูตอนจับและก็บรรยากาศในร้านกันหน่อยครับ
น่ะปิดเลย
เราเวียน อ๋อได้ครับ เพราะมันก็เลยยายาใช่ไหม มันกระเป๋า โหลดความเลย
ไอ้ยาเบอร์เปียกสิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง
ก็อยากกินอะไร ผมมาเลยเดี๋ยว ข้ามมาเร็ว
อ่ะ
ดีข้ามมาเลยดีดีเลย ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เองเองอยู่พอดีเลย
ไอ้ยาทำมันนี้เลย
เอาพี่แจ็คผมโหลดบ้าง
อืม
เอานี่บังว่าผมบอกผมเดี๋ยวยาแก้ยังอยู่นะ ไม่รู้ครับในบ้านใจ เอาเอาเรื่องก่อนเราผมก็ผม ก็จริงอ่ะที่มาให้ผมหนึ่งตรงอยู่ใช่ไหม ก็อยากก่อนนะ ไอ้จีไอ้จีเนี่ยรวมได้เลยครับผม จาน
ร้านนี้มีบังวุฒิอายุ สามสิบเก้า ปีเป็นเจ้าของนะครับ ตอนไปจับต้มเสร็จใหม่ๆ แช่ใส่หม้ออยู่มั่ง และที่ใส่ขวดในลังน้ำแข็ง พร้อมขายเต็มไปหมดครับ เบ็ดเสร็จยึดน้ำท่อมได้ หนึ่งร้อยเจ็ด ลิตร ทั้งขวดเล็กขวดใหญ่ยึดเงินสดได้ เจ็ดร้อย บาท ยาแก้ไอ สามสิบเก้า ขวด แล้วก็พบปืน เก้า มม กระสุน สามสิบ นัดด้วยครับ ฮ่าหนักเลยครับ หนักเลยพบปืนกัน ร้านนี้ขายมา สามสี่ เดือนแล้วครับมีใบสะสมแต้มด้วย ซื้อครบ แปด ใบ แลกน้ำกระท่อมฟรี หนึ่ง ขวด มีบริการจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code ชื่อบังวุฒิปริกครับ
อะไรไปบ้าง
บังบังนี่คูปองนี่ไว้ไว้ทำเผื่อคะ ไว้เล็กเท่าไรเท่าเท่าไรต่อเล็กได้
ใส่ใส่คนเหล็กขวดนี่ครับ
เป็ดใบได้ขวดเล็กขวดนึงก็คือถ้าว่าเราซื้อขวดเท่าไรถึงต่อเราเล็กได้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคณะ
อ๋อเหลือแต่ขนาด แต่แต่ก็คือมาเละมาซื้อถึงก็ได้คูปองนี้ตลอดใช่ไหมอ๋อเป็ดใบเล็กหนึ่งขวด
ทำไมบางผม
ส่วนอาวุธปืนที่พบนี่อ้างว่าเพื่อนนำมาจำนำไว้ครับ ราคา สามหมื่น บาท เป็นปืนไม่มีทะเบียนนะครับ ก็โดนไปหลายข้อหาครับ ทั้งมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต ข้อหามียาแผนปัจจุบันยาแก้ไอไว้ขาย โดยไม่ได้รับอนุญาต และก็ข้อหาที่เกี่ยวกับผลิตน้ำท่อมขายครับ คือหลายคนสงสัยถามมาครับว่าขายน้ำท่อมนี่มันผิดตรงไหน เห็นว่ามันถูกกฎหมายแล้ว เห็นเปิดกันเต็มบ้านเต็มเมือง เห็นเต็มไปหมดเลย ไอ้ขายใบไม่พลือครับ แต่ถ้าต้มขายนี่ผิดครับ ผิดต้องมีใบอนุญาต ต้องขออนุญาตครับ ส่วนยาแก้ไอก็ผิดเต็มๆอยู่แล้วครับ เพราะว่าไม่ใช่เภสัชผู้มีอำนาจในการสั่งจ่ายยาให้แก่ลูกค้า แต่ว่างงจังครับ งงจริงๆครับ เพราะว่าเปิดขายกันเต็มบ้านเต็มเมือง จับกันไม่หมดจริงๆ ขายดีจริงๆครับ อย่างว่าตอนนี้มีแต่เซเว่นกับร้านท่อมนี่แหละครับ ที่อยู่ได้ขายดีอย่างอื่นเจ๊งหมด